อะไรนะเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ
กูไม่ได้เมเก
มันเกิดวันอะไร
สองเมษาพศสี่สาม
ฮะ
อะไรมึงอ่ะ
มึงพูดว่าอะไรนะ
อืม อะไร
มึงพูดว่าอะไรนะ
กูไม่ได้เมเก
อ่ะไงต่อ
ก็เกิดภาษาเดียวกัน
แล้วไงต่อ
ก็เกิดภาษาเดียวกันกูเลยไม่ได้เมเก
แล้วมันเกิดวันที่เท่าไหร่
สองมกราไอ้สองสองเมษา
แล้วมึงอ่ะ
สี่มกรา
เมษาเดือนอะไรวะ
สี่สัตว์
หนึ่ง
ให้ใช่ปะ
หนึ่งมกราสองกุมภา สามธันวา สี่พฤศจิกา เดือนอะไรวะ
มึงเป็นมึงเป็นคนไทยภาษาแล้วไม่รู้เรียนนะ อืมนี่มึงรักชาติวะเนี่ย ฮะ
กูรักมาก
เออเหี้ย
รักกว่าอนาคตแฟนกูอีก ไม่อยากออกสื่อ
มึงอ่านคลิปเหรอ
อะ
มึงอ่านคลิป
เออ
ไอ้สัตว์มึงว่าแม่งถามบ่อยจัง ไอ้ควาย
แฟดเขียนไงนะ
ฮะ
แฟดเขียนไง
F A T F F F A F A P เอ
F A T
P
T
P
อะไรนะ
F A P F A P
F A P T
P
พูดทีเสียงยาวๆดิ อ่ะ พิมพ์บอกแฟนมึงดีกว่ามึงบอกมันนมเล็ก
ไอ้เชี่ยนี่
เฟซ เฟซ เฟซมันชื่ออะไร
อืม
เฟซมันชื่ออะไร
ทำไม
เฟซมันชื่ออะไรวะ
ไม่ยอมเป็นเพื่อนไงสัตว์
เตอร์
ฮะ
แม่งพูดไง
อะไร
แม่งพูดไงเมื่อคืนมึงยังนอนกับกูอยู่เลย
เป็นตีนไอ้สัตว์
อะไรเนี่ย เตอร์
อืม
มึงรู้ตัวไหม
อ่ะ
พ่อมึงเป็นผู้ชายอะ
ไอ้เหี้ย แล้วมึงจะพ่อกูเป็นผู้หญิงไง
ชอบเสียงมึงวะ
เจ็ดเค
กูร้องเพลงให้ฟังไหม
ร้องไง
ร้องเพลง
นกเขากู
เตอร์
อ่ะ
อยากเป็นหมีแพนด้าไหม
ไม่อยาก
ทำไม
ไม่รู้
พอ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 อัดเล่นๆเหมือนเดิม